ก็สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเนาะกับบ่าว Hin Channel นะครับมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูอ่อมหอยเนาะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะกับบ่าว Hin Channel อีกคือเก่าเก่าเนาะครับเนาะวิธีเฮ็ดก็บ่ยากเลยครับเนาะเฮ็ดตามคลิปนี้เนาะครับเนาะที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งนะครับเป็นจั่งใดพี่น้องนี่ใส่แมงลักต้นหอมเนาะครับเนาะนี่เป็นใดพี่น้องผักข่าจักหน่อยเนาะครับให้มีกลิ่นหอมๆเนาะครับเนาะอ่อมแล้วแล้วเราก็สิมาจัดเทใส่จานเนาะครับเนาะเป็นจั่งใดพี่น้องโอ้เป็นตากินบ่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งอ่อมบักหอยนี่อย่าลืมใส่ข้าวเหนียวนำเด้อครับข้าวเหนียวนึ่งเนาะครับเนาะให้มันอ่าเป็นตากินเนาะครับเนาะเวลาซดน้ำจะได้แซ่บๆเนาะครับนี่เป็นใดพี่น้องเบิ่งหน้าตานะครับอ่อมบักหอยเนาะครับอีสานบ้านเฮานะครับหน้าตาเป็นตากินบ่ครับ
แล่นบ่ได้ดอก
แซ่บๆนะครับเด้อฝากอย่าลืมกดติดตามทางช่อง Hin Channel